12 วันเต็มแล้วค่ะที่ชาวนาจากหลายๆจังหวัดทั่วประเทศเดินทางเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานครปักหลักชุมนุมแสดงความไม่พอใจต้องการทวงเงินจากรัฐบาลในโครงการจำนำข้าว วันนี้จำนวนหนึ่งเดินทางไปที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะเพราะว่าต้องการที่จะร้องเรียนโดยตรงกับนายกรัฐมนตรีรักษาการคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ที่ชาวนาไม่พอใจอย่างมากก็เพราะว่าไปรอพบแล้วก็ไม่ได้พบถึงแม้จะมีความพยายามแถลงข่าว2รอบนะคะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองทั้งในช่วงบ่ายและเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาดูแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะทำให้ชาวนาพอใจหรือว่าใจชื้นขึ้นจากแนวทางการพยายามแก้ปัญหาของรัฐบาลในโครงการจำนำข้าวค่ะ
ผมได้รับปากรับคำนะครับว่าจะขอตรวจสอบกับธนาคารธกส.หรือถ้าหากว่าท่านพี่น้องที่ ครับ หรือว่าถ้าหากว่าท่านพี่น้องเนี่ย มี ใบประทวนดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่าทางรัฐบาลก็พร้อมที่จะได้รับใบประทวนดังกล่าวเนี่ยนะครับไปดำเนินการให้มีการจ่ายเงินให้เสร็จสิ้นภายในเวลารวดเร็วมากๆนะครับ
ทั้งเสียงโห่และปฏิกิริยาจากชาวนาที่ตะโกนว่าไม่เอาแนวทางที่คุณกิติรัตน์ ณ ระนองรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพยายามชี้แจงเรื่องที่รับรู้ว่าชาวนาเดือดร้อนกว่า1ล้านคนและยืนยันว่าจะให้นำใบประทวนไปขึ้นเงินได้โดยคุณกิติรัตน์พยายามย้ำประเด็นนะคะว่าได้ดำเนินการจ่ายเงินให้ชาวนาไปแล้ว 65,000 ล้านบาทตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ที่จริงบรรยากาศเริ่มตึงเครียดตั้งแต่ช่วงสายวันนี้แล้วนะคะเมื่อชาวนากลุ่มใหญ่ร้องขอเพื่อพบกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่เมื่อคำขอไม่เป็นผลและหลังจากการปราศัยโดยแกนนำชาวนาเป็นเวลา15 นาที ชาวนาจึงใช้วิธีนี้บุกเข้าไปในสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ ใช้รถอีแตนเป็นแนวหน้านะคะเพื่อบุกเข้าไปบริเวณสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมท่ามกลางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่ตรึงกำลังกันเข้มงวดมีรั้วลวดหนามล้อมรอบถึง3ชั้น จากนั้นเวลาประมาณ 15:45 น.ตัวแทนชาวนา10 คนได้ขึ้นไปร่วมประชุมกับตัวแทนรัฐบาลค่ะ ซึ่งตัวแทนของรัฐบาลที่มาพูดคุยกับชาวนาก็นำโดยคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี และคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยการหารือไม่ได้ให้สื่อมวลชนร่วมรับฟังอยู่ด้วยนะคะ จากนั้นตัวแทนรัฐบาลแถลงว่าจะเร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ชาวนาได้รับเงินอย่างรวดเร็วที่สุด สำหรับความพยายามที่จะหาเงินมาคืนให้กับชาวนานะคะขณะนี้โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลก็คือการหาเงินกู้ 130,000 ล้านบาทโดยก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะยืนยันนะคะว่ามีสถาบันการเงินที่พร้อมจะปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลขณะที่วันนี้มีข่าวนะคะว่าธนาคารออมสินได้ทำการให้กู้เงินระหว่างธนาคารให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.แต่หลังจากที่มีข่าวคราวออกมาทางธกส.ชี้แจงอีกครั้งในวันนี้นะคะว่าเป็นความพยายามประสานงานโดยกระทรวงการคลังค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงการคลังนะครับเป็นผู้ดำเนินการนะฮะ ในการประสานในการที่จะให้มีการกู้ยืมเงินระหว่างธนาคารนะครับเป็นการชั่วคราวนะครับ เป็นการชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอเงินอยู่นะครับแล้วก็ มีความชัดเจนว่าเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีแผนการเงินหลักที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับนะในเดือนมีนาคมรองรับแล้วก็มี เม็ดเงินจากการระบายข้าวเนี่ยเข้ามาช่วย ในการที่จะ เสริมนะครับ
หลังจากมีกระแสข่าวเรื่องกู้เงินระหว่างธนาคารก็คือธนาคารออมสินและธกส.ผู้บริหารธนาคารออมสินยอมรับว่าส่งผลกระทบต่อธนาคารเพราะว่าในวันเดียววันนี้นะคะลูกค้าไม่พอใจถอนเงินกันสูงถึง 30,000 ล้านบาทซึ่งสูงกว่าปกติ โดยเมื่อรับรู้ผลกระทบแล้วทางธนาคารออมสินระบุว่าจะไม่ดำเนินการให้ธกส.กู้เงินเพิ่มเติม
ตราบใดนะครับที่ลูกค้ายังไม่สบายใจยังมีความเคลือบแคลงที่บอกว่าจะเป็นธุรกรรมที่อาจจะ อำพรางหรือไม่ผมยืนยันว่าไม่เป็นในระหว่างที่ลูกค้ายังสงสัยอยู่นี้จะไม่มีการดำเนินการใดๆเพิ่มเติมอันนี้ขอย้ำนะครับว่ายังไม่มีการให้เงินกู้กับธส.เพิ่มเติมในช่วงระหว่างนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าทางธกส.กับธนาคารออมสินเองเนี่ยก็เป็นสถาบันการเงินของรัฐด้วยกันอันนี้ผมก็เข้าใจบทบาทของทางธกส.เองก็อย่างที่พูดว่าเขาต้องทำตามนโยบายของรัฐบาลคราวนี้ถ้าเกิดว่าทางธส.จะใช้วิธีให้ทางกระทรวงการคลังจัดหาแหล่งเงินกู้นั้นก็เป็นอีกสกีมหนึ่งซึ่งมันคนละสกีมกับที่ ผมให้ไปคือทางธนาคารออมสินให้ไปคือ Interbank นะครับเพราะฉะนั้นก็คือขอยืนยันตรงนี้ว่า มีผลกระทบต่อผู้ฝากเงินจริง
ผู้บริหารธนาคารออมสินระบุว่าการปล่อยกู้อินเตอร์แบงค์ให้ธกส. 5,000 ล้านบาทเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์เพื่อเสริมสภาพคล่องไม่ใช่เพื่อใช้ในโครงการจำนำข้าวและยังไม่มีแผนที่จะปล่อยกู้เพิ่มนะคะโดยพรุ่งนี้จะประชุมกับคณะกรรมการเพื่อหารือเชิงนโยบายมาตรการการแก้ไขต่อไปค่ะ